สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่3สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้ติดตามข่าวคงทราบแล้วว่า เรา มีนายกรัฐมนตรีคนที่31คือนางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งสนองรับพระราชโองการไปแล้ว เหลือแต่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่ง คุณอุ๊งอิ๊งก็ได้ตั้งเป้าหมายว่า จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้ภายในเดือนกันยายน วันนี้ผมจะมาชวนคิดชวนคุยและชวนติดตาม 7 นโยบายหลักของพรรคเพื่อไทย ที่หาเสียงไว้ 1. ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่ง ตามแผน สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่ลงทะเบียนผ่านแอป ทางรัฐ จะประกาศผลผู้ที่ได้รับสิทธิ์ภายในวันที่ 22 กันยายน 2567 นี่ก็เป็นนโยบายเรือธง ที่พรรคเพื่อไทยได้หาเสียงไว้ ก็ต้องมาดูว่า นายกอุ๊งอิ๊งจะทำได้หรือไม่ เพราะ รัฐบาลเพื่อไทยหนึ่งนำโดยคุณเศรษฐาทวีสิน ผัดวันประกันพรุ่งเลื่อนไปเลื่อนมาจนตัวเองหลุดจากเก้าอี้ เกือบ1 ปี ยังทำไม่ได้ และการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของคุณอุ๊งอิ๊ง เริ่มที่จะมี ร่องรอยแป่งๆว่าจะทำได้หรือไม่โดยให้สัมภาษณ์ว่าต้องปรึกษาพรรคร่วมก่อน และให้เป็นไปตามกฎหมาย ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า โครงการใดนโยบายใดที่มีผลกระทบ ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเป็นส่วนรวมนั้น ต้องมีมติคณะรัฐมนตรีก่อน ถึงจะอนุมัติโครงการได้อันนี้ผมเน้นย้ำนะครับ นโยบายที่2นักศึกษาจบปริญญาตรีเงินเดือนเริ่มต้น 25,000 บาท ภายในปี 2570 และทุกครัวเรือนมีรายได้เดือนละ 20,000 บาท นี่ก็ต้องติดตามว่า นายกอุ๊งอิ๊งจะทำได้อย่างที่หาเสียงไว้หรือไม่ นี่เป็นนโยบายประชานิยม ที่มุ่งหวังจะได้เสียง การเลือกตั้งจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ถ้าทำได้ก็จะ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของนักศึกษาจบใหม่ และทุกครัวเรือนในประเทศไทย แต่ถ้าทำไม่ได้ เลือกตั้งคราวหน้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนต้องพินิจพิจารณาว่า คำสวยหรูของนักการเมืองนั้น จริงใจต่อการหาเสียงไว้หรือไม่ เพราะต้องยอมรับว่ารัฐบาลเพื่อไทยหนึ่งคือรัฐบาลตระบัดสัตย์รัฐบาล ข้ามขั้ว หาเสียงไว้ไล่หนูตีงูเห่าไม่เอา พลังประชารัฐไม่เอารวมไทยสร้างชาติ แต่รัฐบาลยุคคุณเศรษฐานั้น รวมทุกพรรคครับ ประเด็นที่3ที่หาเสียงไว้ลดราคาพลังงานทันทีน้ำมันไฟฟ้าก๊าซ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ทำไมการหาเสียงทุกพรรคการเมือง ถึงไม่แตะเรื่องโครงสร้างพลังงานครับ นี่ชัดเจนครับ ไปตีกอล์ฟที่เขาใหญ่ คุณอนุทินคุณทักษิณชินวัตรและเจ้าพ่อบริษัทพลังงานอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วเขาจะแตะ โครงสร้าง ราคาพลังงานเลยครับ ลดราคาพลังงานทันทีน้ำมันไฟฟ้าก๊าซใครก็หาเสียงได้ครับ วันพรุ่งนี้ก็ลดได้แต่วันต่อไปก็ปรับขึ้นเหมือนเดิม ราคาพลังงาน ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยถูกขูดรีดถูกเอาเปรียบอยู่ทุกวันนี้ปัญหาคือโครงสร้างราคาครับ เช่นราคาน้ำมัน ขุดเจาะที่อ่าวไทยแหล่งมงกุฎเอราวัณแต่สมมุติว่านำเข้าจากสิงคโปร์มันถึงแพงไงครับ ขุด จากแหล่งมงกุฎเอราวัณมากันที่ศรีราชาแต่สมมุติว่านำเข้าจากสิงคโปร์นี่ปัญหา โครงสร้างราคาครับ ราคาไฟฟ้าที่แพงปัจจุบันเพราะอะไร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ และไม่แสวงหาผลกำไร มีกำลังการผลิต 100% แต่ให้ผลิตแค่ 28% ครับ แล้วก็มาออกข่าวบอกข่าวกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยว่า พลังงานไฟฟ้าไม่พอต้องให้บริษัทเอกชนผลิต ก็ไม่พอสิครับ คุณไม่ให้รัฐวิสาหกิจผลิตเต็มพลังงาน ผลิตเต็มศักยภาพ 100% ให้บริษัทเอกชนผลิต ขายไฟฟ้าให้รัฐ หน่วยละ7 บาทรัฐมาขายให้ประชาชนหน่วยละ4 บาทกว่า ส่วนต่างเก็บเงินภาษีประชาชนไปจ่ายให้รัฐรัฐจ่ายเงิน ไปจ่ายให้บริษัทไฟฟ้าเอกชนบริษัทเอกชนจ่ายเงินทอนให้นักการเมือง เราถึงโดนเอาเปรียบเรื่อง ราคาไฟฟ้าอยู่ทุกวันนี้ครับ ถ้าให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจผลิตนั้น ยังไงต้นทุนราคาก็ไม่แพงเท่านี้ครับ นี่ยกตัวอย่างนะครับ ก๊าซก็เหมือนกันครับ นโยบายทุกรัฐบาล บอกว่า ต้องนำก๊าซที่ไทยผลิตได้ป้อนโรงงานปิโตรเคมีก่อน ทุนผูกขาดโรงงานปิโตรเคมีขึ้นต้นด้วยปอปา พอเหลือจากปิโตรเคมีก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ใช้มันก็ไม่พอสิครับพอไม่พอก็ต้องนำเข้าก๊าซจากพม่า ค่าขนส่งค่าผ่านท่อ มันถึงแพงไงครับ ถ้ารัฐบาลจริงใจแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยจริงๆก๊าซธรรมชาติต้องให้ประชาชนใช้ก่อนครับ เหลือนั้นป้อนปิโตรเคมีโรงงานปิโตรเคมีไม่พอใช้ค่อยไปซื้อจากพม่าครับเพราะนายทุนพลังงานนั้นเงินมหาศาลครับ แต่กลับผลักภาระราคาก๊าซมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่หาเช้ากินค่ำก๊าซมันถึงแพงไงครับ นี่ชัดเจนครับ ว่าทุกยุคทุกรัฐบาลนั้นเขาทำเพื่อใครครับ นโยบายที่ 4 ส่งเสริมการศึกษาเพื่อการเรียนรู้แจกฟรี1นักเรียน1แท็บเล็ต เรียนฟรี ต้องฟรีจริงๆรถรับส่งฟรี1ครู1แท็บเล็ต นี่คือนโยบายที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ครับ รัฐบาลเพื่อไทย1เสร็จ นายกเศรษฐาทวีสิน เกือบปีครับ รถรับส่งฟรียังทำไม่ได้เลยครับ นับภาษาอะไรกับเรียนฟรี ต้องมาติดตามว่านายกอุ๊งอิ๊งที่หาเสียงไว้นั้น จะทำได้หรือไม่ 5ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้ พอเห็นข่าวบ้างครับ จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจจริงๆต้องจัดการ ให้เด็ดขาดครับ การลงโทษต้องหนัก เหมือนประเทศจีน จับได้ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตไม่มีสิทธิ์ออกมา ไม่มีสิทธิ์ได้รับการพระราชทานอภัยลดโทษใดๆทั้งสิ้น กฎหมายต้องเด็ดขาดครับ ป้องกัน ก็คือมีกฎหมายที่เด็ดขาดเยียวยาคนที่ถูกกระทำโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รัฐบาลต้องมีนโยบายช่วยเหลือ ฟื้นฟูคนที่โดนกระทำจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ เสียหายเงินหลายล้าน เสียทุนชีวิตรัฐบาลต้องแก้ไขและปรับปรุงครับ ถึงจะเรียกว่าช่วยเหลือประชาชนจริงๆ 6. รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร20 บาทตลอด ทุกสาย รัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ของพรรคเพื่อไทยนั้นทำได้หรือยังครับ ทำได้กี่สายครับ เป็นภาษาดอกไม้ที่นักการเมืองใช้หาเสียงเพื่อต้องการเสียงเพียงเพื่อเข้ามามีอำนาจทางการเมืองหรือเปล่าครับ นี่ต้องติดตามว่ารัฐบาล ยุคคุณอุ๊งอิ๊ง จะทำได้หรือไม่ นี่เป็นบทพิสูจน์ ว่า รัฐบาลที่มาจากการตบัดสัตว์จัดตั้งรัฐบาลนั้นจะทำได้หรือไม่ นโยบายที่ 7 ยกระดับ การรักษา30 บาทรักษาทุกโรค ลงทะเบียนออนไลน์ไม่ต้องรอคิว กรุงเทพมหานครต้องมีโรงพยาบาล ระดับ120 เตียงทุกเขต ทำได้หรือยังครับ รัฐบาลเพื่อไทยหนึ่งเศรษฐา ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ต้องมาติดตามว่ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งจะทำได้หรือไม่ ผมฝากอีกหนึ่งนโยบาย ที่ รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน อยู่ในตำแหน่งเกือบ1 ปีไม่ได้ทำอะไรเลยคือ นโยบายป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครับ ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยต่างจังหวัดหรือแม้แต่ในกรุงเทพตามตอกซอกซอยบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ลูกหลานติดยาเสพติดกันเยอะ ยาบ้าราคาถูกลง คลุ้มคลั่ง จับแม่ตัดคอบ้าง ทำร้ายคนในครอบครัวเผาบ้านตัวเองบ้าง ได้รับข่าวทุกวันครับ นโยบายป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งบั่นทอน กำลังชีวิต กำลังความรู้กำลังพัฒนาชาติในวันข้างหน้าของเยาวชนนั้นเป็นปัญหาใหญ่ครับ การลงโทษต้องหนักครับ ผู้ค้าประหารชีวิตเลยครับ ผู้เสพ ต้องได้รับโทษจำคุก 5-10 ปี ถึงให้ออกมาครับ จับได้ออกมาก็เสพเหมือนเดิมครับ ต้องอยู่ในคุก 5-10 ปีเพื่อรับการบำบัดรับการฝึกอาชีพออกมาเป็นพลเมืองของชาติ ช่วยกันพัฒนาประเทศ แต่ปัจจุบันนี้ วิ่งขายกันเหมือนขายไอติมครับ ผมได้รับข่าวสารจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ต่างจังหวัดยิ่งหนักครับ เหมือนคำกล่าวที่ว่าประชาชนรู้หมดแต่เจ้าที่ของรัฐไม่รู้อะไรสักเรื่อง นโยบายปราบปรามป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนี้ ต้องฝากรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊ง ถ้าคุณ จะทำตามที่หาเสียงไว้ยกระดับคุณภาพชีวิตพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย นี่ประเด็นสำคัญครับ นี่ต้องฝากด้วยครับป้องกันและปราบปรามยาเสพติด นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าทำไมการพัฒนาประเทศ ของไทยถึงติดอันดับเกือบลังท้ายของอาเซียน เพราะการพัฒนาที่ผิดทิศผิดทางครับ การพัฒนาประเทศที่สำคัญที่สุดคือการ พัฒนาคนครับยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์ตั้งประเทศใหม่ๆไม่มีพลังงานสักอย่างครับ ต้องมาขอซื้อจากมาเลเซียครับทุกวันนี้เป็นไงเป็นอย่างไรครับ นำโด่งในเอเชียในอาเซียนด้วยซ้ำ เพราะเขายกระดับพัฒนาคนก่อนครับ การศึกษาฟรี ทุกอย่างอย่างน้อยคนสิงคโปร์ต้องจบ ปริญญาตรีเป็นต้นไป การพัฒนาให้เรียนรู้เทคโนโลยีเท่าทันโลกในปัจจุบัน อัดฉีดเม็ดเงินเพื่อการศึกษา ประเทศเขาถึงพัฒนาได้ครับ ในเมื่อคนมีศักยภาพการพัฒนาประเทศไม่ยากครับ แต่ทุกวันนี้การศึกษาไทยต่ำที่สุดในอาเซียนครับ อาหารกลางวันก็ยังโกงกันอยู่ โกงกระทั่งแม่อาหารกลางวันเด็ก ครูคนหนึ่งสอนนักเรียน 4-5 ชั้น มันจะพัฒนายังไงครับ ต้องเร่งบรรจุครูที่มีความสามารถ เพิ่มอัตราเงินเดือนจูงใจ ให้มีการเรียนการสอนที่ครบถ้วนพัฒนาคน ฉะนั้นฝากเป็นประเด็น ให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง เพื่อ การพัฒนาประเทศไทยของเรา จะได้เท่าทัน ประเทศในอาเซียน การพัฒนาประเทศต้องมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนครับ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ และถอยหลัง จนจะหลังท้ายอาเซียนอยู่แล้วครับ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยประเด็นทางการเมืองเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ